หมองได้แซ่บครับผมมาเยี่ยม ผมว่าผมแซ่บที่สุด ไส้กรอกเนื้อครับโอ้โห คำมะนาว ลุย นัว ในกรอกครับ สวยเลย เอาโหดเลย เข็งก็มี ครัวอีสานแซ่บครับเนี่ย คนเพียบเลยครับเจ้าของร้านไอ้เราข้อหมูย่างกับนี้ครับโอ้โหเนี่ย ดีมากเลยครับ สุดที่จอดรถกว้างมากผม นี่มากรอกใส่ป่ะครับ
ประกอบ
ครับ
น่าจะมีอยู่มั้ง
มีป่ะครับ ตำถั่วใส่ประกอบแล้วครับแซ่บโอ้โหเนี่ย แต่ข้าวปุ้นด้วยครับมักเสียง ข้าวก็มี แมงก็มีครับนี่แมงโปรดเลย แมงสดิ้ง แมงสดิ้งน้ำนะครับ อยากกินแมงสดิ้งครับผม ปล่อยให้แสบเลยครับอยู่นี่ สดิ้งด้วยครับ โอ้โหพอดีงามเลยครับแบบไม่ต้องสับเอาแต่หีบออกเลย
ครับผม
ยังไงมีมะกอกด้วย แน่นอน คนเยอะขนาดนี้ แล้วก็เอาไส้กรอกเนื้อด้วย คอหมูย่างไหม มาดิครับผม มาครับ ต้องลองไก่ก่อนเลยครับผม เมนูทีเด็ด ลองได้แซ่บครับผมมาเยี่ยม ผมว่าผมแซ่บที่สุด แซ่บมาก ก็เป็นบางเลยครับผม ไก่หอมแบบ สุด นัวสด ไส้กรอกเนื้อครับโอ้โห คำมะนาว คุณภาพนี่ เราลองกินข้าวปุ้นกับไก่ครับผม เดี๋ยวสีกน่องให้เบิ่งเลย กินแบบนี้ครับ ร้อน ลุย อื้อหือ อ๋อจำ แมงสดิ้งครับผม ตักน้ำตำถั่วกันมาโรย มันสดครับผมรับรองมีแต่ของสดๆเลยอยู่นี่ ข้าวปุ้นแซ่บกว่าข้าวเหนียวอีก ร้อนครับ สุดเลย นัว เพื่อไป เบิ่งดูพานมับดากไก่ให้ดูครับผม เดี๋ยว ในกรอกครับ เกือบค่าคอ ตามครับผม โอ้โหผมแซ่บ แซ่บมาก ของหมกมอนของ สั่นสั่น เกินหลายยังสั่นอยู่ ทีเด็ด จิ้ม โอ้โหความนี้ ไส้กรอกเนื้อครับนี่เป็นเนื้อแบบแซ่บๆเลยครับผมแบบสุดมากเลย ตำถั่วมากว่ะที่นี่อย่าลืมบอกแม่ค้าใส่บักกอกกันนะครับผม รับรองว่าแพ้ตำยังเลย
ฝากร้านไปซื้อแล้ว ฝากร้านไปซื้อแล้ว
เปิดโต๊ะนั่นละก็หันหน้ามาให้เลย
นี่
มันไป ต้องซอยให้ป้องกัน